Let's go.
แปดกูมึงเจ็บร้อยเลย
อันนี้แคมป์อยู่ที่เดิมนะคะพี่ๆเพิ่มเติมคือมันเขาเกี่ยวข้าวนะคะ อยู่ตรงนั้น อีกคันหนึ่งคือได้ประมาณแล้วหนึ่งงานนั่น เนี่ยค่ะก็จะมีรถรถที่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวแล้วก็รถเจ้าของเองนะคะพี่ นี่
มันมีเขาที่หน้าเขาหยอดแล้วเกี่ยวอยู่
ข้าวหน้าอยู่ <laughs> งานนั่นบอกอาจจะไม่ได้หลายแห้งงานนี่ก็เดี๋ยวค่ะค่อยว่ากันปีใหม่
เฮ้ย ห่วงนี่เด้
บอกค่อย
ถือว่าห่วงนี่
ค่อยว่ากันอีกปีใหม่เอางามกว่านี้
น้าไปเขาหน้าหยอด
เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เข้าที่หนูอัปเดตให้พี่ๆเบิ้งแต่ก่อนนี่แหละเดี๋ยวหนูพาไปเบิ้งมันอาจจะบ่ค่อยเห็นปานไหนเด้อค่ะ พี่เพราะว่า แม่มกลางคืน อืม เนี่ยค่ะ นี่เขาหน้าหย่อยคือภาษียูเป็นตอไผ่ตอมันนะคะ ทุกคนนี่
ลงมาเนี่ยเหรอ
นี่นี่นี่ ลงวันจะลงมาเด้อ
เอา ลงมา
โอ้ย คือขี้ต้มแล้วบ่นี่ น้ำมันยังเปียกอยู่เด้อค่ะพี่แต่ว่านี่ก็ถือว่าแห้งอยู่นี่ เนี่ยค่ะ เขาผสมข้าวเหนียวข้าวหยังข้าวเจ้าร่วมกันนี่
อ๋อพี่ผมหันไม่ข้าวเหนียว
แม่ค่ะพี่ว่าหาเฮ็ดข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวดำๆเนี่ยค่ะ ข้าวเจ้า
แกมนิดหน่อย
แต่ว่าตัวนี้ถือว่าเป็นห่วงดีอยู่ค่ะ แล้วก็มันก็ห่างอยู่
อืม
นี่เดี๋ยวปีหน้าเขาคอยให้งามกว่าเก่าเด้อค่ะปีนี้ เขามีหนามอยู่แต่ว่าหนามมันนี่มันโนนๆอยู่คุณ เดี๋ยวเขาเกี่ยวเลี้ยวอยู่ในทางมันนั่นน่ะ
เรียกว่าเขาบ่เคยลุ่ม
นี่กะสิลมแต่อยู่บนพูนแล้วคุณมันหักห่วงอยู่ทั้งพุ่น นี่ค่ะ ข้าวสวยมากๆนะจ๊ะปีนี้ประมาณได้ประมาณเจ็ดตัน <laughs> เนี่ยค่ะเขาก็อันนี้งามอยู่สร้างพ่อเป็นยังไง
ดี ดีดีกว่าเดิม
ตัน ตันเหลือตันอีกปวดประสาทมันมันเป็นโรคนะคะ ทุกคนก็ถือว่า
ถือว่าโอเค
ถือโอเคอยู่ค่ะประเดี๋ยวถือว่าขี้หายแห้งแน่ๆๆขันเขาห่วงเขาเขียวกันสั่นคือข้าวเหนียวนะคะทุกคนเพราะว่าปี้บางหันนุ่นใส่ข้าวเหนียวเนี่ยนี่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 
โอเคกินตัวเดียว มันมีแกมขึ้นมาบ้างนิดหน่อย
นี่ข้าวเหนียว อืมแกมก็ไม่เป็นไรค่ะ อืม
พี่หนากับบ่มีแล้ว
พี่นากับบ่มีแก้มเขาไหมแก้มเขานกมาเลย
แกมขนก
นี่ค่ะบรรยากาศ
ไอ้ข้าวนกบ่มีมีอยู่กัน
บรรยากาศท้องทุ่งนานะจ๊ะพี่พี่ๆไม่ต้องถามว่านาใครนะคะ ใครอยู่คือนาคนนั้นค่ะทุกคนไพ่บอยู่กับบ่แม่นาคนนั้นโจ๊กข่าว แต่ว่าเพิ่งเกี่ยวบ่ค่อยอันนี้ปานไหน เพราะว่ามันหั่นน่ะถือว่ามัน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 คือมันงอมเนาะ นี่ถือว่าสุกแห้งแล้วค่ะเพราะว่ายันยามันสุกแห้งกว่านี้มันสิหักข้อห่วงนี่นี่เห็นบ่
ใช่ ก็ห่วงแล้ว
นี่ค่ะมันสิหักข้อห่วงทีมแบบนี้
ดูเลยว่าเนี่ย
นี่
มันก็ถือว่าเป็นเม็ดนี่เลย
เออถือมันเป็นงามสวยๆอยู่
อืม นี่ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง
นี่คือมันเป็นเม็ดงามสวยๆอยู่ค่ะนี่ทุกคนนี่ถ้าสมมติถ้าเฮาอันนี้ว่าถ้ามันสิหักข้อห่วงออกมาแบบนี้เนาะนี่ข้อบ่นี้มันจะหักแก๊กออกมาเลย
นี่ก้อนหนึ่งนี่
เออนี่ก้อนหนึ่งประมาณนี้นะคะแต่ก่อนเขาก็เกี่ยวเอาเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่รถเด้อค่ะเด้อปูนรถ
ก้อนหนึ่ง
กำลังตึงดึงตึงดึงตึงดึงอยู่นะจ๊ะ
ไอ้มือหลังกับสิลงมากางเต็นท์อยู่แล้วนี่นะ
เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนเพราะว่ามันยังเปียกอยู่อีด้วนเติบพุ่นแล้วเนาะก็สิอาจจะมีคุ้ยให้เบิ่งนำเด้ <laughs> นะคะคุณพยังเกียร์ดอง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 อยู่นะคุณนะคะเด้อ
รถวันนี้ไอ้กันอาจจะ เบิ่งว่ามันกับห่วงดีเลยล่ะ
ห้องดีอยู่
ได้ มันดูไม่มีไม่มีหญ้าเลยเพราะเราหยอด
ไม่แต่แต่ว่าข้าวเหนียวอะสวยเนาะ
ฮะ
ข้าวเหนียวมันมันมันห่วงไงคืออยู่หุ่นงามมันสั่นเด้ได้อยู่ประมาณหลายสอบอยู่ทั้งหุ่น
อ่า
แต่ว่าปีปีหน้าเฮาก็สิเฮ็ดใหม่ให้มันงามกว่าเก่าเด้อค่ะทุกคนอันนี้อาจสิเป็นแบบทดลองอีกเทื่อนึงทดลองทุกปี
ทดลองดูดี
ปีละครั้งนี่ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เสียต้นอันเครื่องเสียงสิ่งในคนหยอด
แม่งค่ะเสียต้นเครื่องเสียงสิ่งเพิ่นเป็นคนหยอดเราก็ทำไปเรื่อยๆตามของเรานะคะพี่ๆ
เออ
เออ
อันคนคนคนไทยชลบุรีได้มาหยอดให้ดิ
บู หยอดหยอดแบบแบนรู้ว่ามันอาจสิไก่กันแห้งบ่ได้จังไดบ่รู้
สองไทย ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวใกล้อะดี
แต่ว่าแต่ว่านี่ถือมันบ่เป็นโรคปานไหนทุกคนทุกเทื่อเนี่ยเป็นโรคอันนี้ถ้าผุ่นเป็นแทนแน่นอนไปแล้วลูกขึ้นมาก่อน
อืม ทุกปีอะตรง
เนี่ยค่ะรถเกียร์น้องว่ายขึ้นมาลูก
ทุกปีตรงนี้อะมันจะ
จากนั้นจากนั้นจากนั้น
มีหนูมาเลย
หนูอยู่น่ะรถเขามาแล้วอ้วนขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา มาแม่แล้วน้องอ้วนคนเดียวแล้วลูก นี่ ข้าวสวยๆเลยจ้า อ่า ขย้อนมันนี่ล่มค่ะขอให้เกี่ยวให้แล้วนะคะยังได้กระซังนุ่งให้มันแล้วแล้วนุ่งกับบไดยานต้นนั้นกะคอยว่ากันเนี่ยเขาไปเกี่ยว
น้ำมีแล้วกันหน้าไหนเขาว่า
แม นนี่ค่ะฤดูการเก็บเกี่ยวนะจ๊ะพี่ๆ แหมเดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะมองมีน้ำมองบ่มีน้ำนะคะพี่ๆนี่
สิ่งของมันเหมือนว่าน้ำ
มันโยนเนี่ยค่ะมันนี่มันสิมีน้ำแต่ทางนี้กับทางผีเนาะ หัวถ่ายมันจะมีหัวถ่ายเลย นี่ตอนนี้ได้สองสี่หกแปดสิบประมาณสิบกว่าแล้วจ้า ไปต่อไปต่อ ปีหน้าเขาจะหาตันนี่เรื่องงานนี่
แน่นอน
<laughs> สร้างพลาแน่นอนพนละ ยังก็คันยังก็คันชื่อว่าหนูไม่เคยลงลงไปเหยียบหน้าเลยทุกคน <laughs>
นี่นะยึดอำนาจเพราะว่าเต่าเองเนี่ย
บอกยืดอำนาจ
ยึดอำนาจ
บ่แม่เขาบ่ให้เฮ็ดเฮาเฮ็ดเอง <laughs> เฮาเฮ็ดเองเขา
ยึดอำนาจครับ
เขาบ่ได้
พี่หนาผมยึดอำนาจ
บ่เขาบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าเฮาเฮ็ดเองบ่ต้องมาใส่ดอก
พี่หนาผมยึดอำนาจครับ พี่ก็ยึดอำนาจให้เขา
เด้อ บรรยากาศนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเอาลงไปหันละเอาลงไปข้างทางละไอ้ ลงมาไม่ได้ก็ลง
ลงให้พ่อเฒ่าได้หูได้ว่าลูกเขยยึดอำนาจ
โอ้ยบักลูกเคยอัปปีเขาสิว่าได้สู
เออ
เดี๋ยวเอาลงก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูว่าได้กี่กระสอบนะจ๊ะทุกคนรอบแรกแหกหมานโอ้ย ปีนี้เสียพอสี่สิบสอบปะเนี่ย
โอ้ยเลยแล้ว ทำไมจะไม่ได้
สี่สิบห้าสิบเด้อมัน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 เนี่ยค่ะกำลัง ไปอีกหลายรอบอยู่ นี่พวกเกี่ยวรัดๆไป ฝุ่นเพิ่นมีหมูมวนเสยฝุ่นสองคนฝุ่น นั่น บ่ต้องใส่หลายบ่ต้องใส่หลายที่มันมามันมาตืดออก
เขาไปร้ายหน่อย
เออ
เล่นมันคือเลย
เอออย่าแกเนี่ยสิ บ่แม่เห็นว่าทำทางมันได้หลายๆเนี่ยแล้วต้นเขาแล้วต้น อันนี้
ว่าแล้วนี่มันงามอยู่ไหน
อ้ายมันซีไลผุนเนี่ยเจ้าจะต้องว่าซีไลผุนเนี่ย บ่แต่ว่ามันคุ้มค่าปุ๋ยบ่
ฮะเขาคอยยอดนั่นเอง
เขายอดตัวนี้เขายอด
คอย ว่าคอยเอาเครื่องอัน อันยอดเขาโหดยอดนี่
เอาเครื่องหยอดเอาดินี่
ไม่
อ่า
ไม่เห็นไม่บ้าได้เห็น
อยู่ในบ้านนั่นเพิ่นสูบนั่น
เออ
เออนั่นละอ้ายแบบนั้น
แต่ว่าเพิ่นบ่เอาหญ้าออกกันเนาะอาจเฮ็ดหลายงานที่ไหนเนาะ
อืม
เอาเพิ่น หน้าเพิ่นจักหลายสองหลายสามหลาย
นี่อันนี้ซีไล <laughs> แต่อันนี้มันใต้หลาย
แล้วนี่เขาเฮ็ดบ้าน
แล้วหญ้าก็เห็นขางแค่ทำนั่นเนาะ
เออ
แบบนั้นเลย
ตอนนี้คอยตัดเป็นบ่บ่ค่อยมีหยัง
อ๋อ ก็นี่ตัดออกอันนี้มันขึ้นใหม่
แบบ อะไรล่ะ เรื่องภาพมันนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นชีวภาพ
แล้วนี่คอยก็ตัด ตัดออก ตัดตัดลาได้ก่อนปล่อยน้ำใส่เลย
เดี๋ยวเราอัปเดตอีกตอนหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้ได้สองสี่หกแปดสิบสิบสอบด้วยจ้ะทุกคนสิบเอ็ดสอบ
ตัดลานี่
สิบเอ็ดสอบนะจ๊ะ มาทายกันนะคะทุกคนว่าได้กี่กระสอบกระสอบสามสิบกิโลเองนะคะทุกคน
ตัดลาแล้ว
นี่พี่ๆเข้าไปแล้ว
แล้วว่าพี่บ่ามันตัดเขาหรือยัง
เกือบจะไม่ได้กิน รถเกี่ยวข้าวจ้า เดี๋ยวรอดูอีกต่อไปนะคะว่าจะได้เท่าไหร่เด้อ ระวังเนี่ยล่ะ ระวังแน่ระวังแน่ไป หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ๆเราก็จะมาดูผลผลิตอันนี้คือสี่ไร่ ฮะ
ปีอะไรนะ
โมโหว่าสักสี่ไร่เท่าไรดอกเพราะว่าเฮ็ดกันแท้ไงตืบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม ห้าสิบสามครึ่ง
ว่ามึงนับประกบ
ฮะ บ่
จริง มึงนับไม่ครบ
มีข้างล่างอีก บ่หูอ่ะ
ตรงที่ มันสอนอยู่สิ
บอกเออว่าสอนกับว่านับอยู่ด้วยล่ะ เออก็นั่นล่ะ อ่ะประมาณนั่นล่ะหาสิบกว่าๆทุกคน นี่ ปุงปุงอิงปิงนะจ๊ะทุกคนตัวผุนก็วันยี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดสิบกว่าแปดสิบประมาณนี้ค่ะทุกคน ข้าวเจ้านะจ๊ะทุกคน นี่ น้ำก็มีนะคะขี้โตขี้ต้มพี่ทุกคนเบิ่ง ฝุ่นกันอันนี้ก็ยังรถเกียวข้างหน้ากับรถเขายังเกียวอยู่นะคะพี่ข้างหลังแต่ยังเกียวอยู่ นี่คน
ยี่สิบ
ฮะ
เจ็ดสิบสอบ
เจ็ดสิบกว่าแปดสิบแต่ประมาณเนาะ ประมาณนี้นะอันนั้นยี่สิบกว่าไงอันนี้ก็หาสิบกว่าไง ก็ประมาณจ้า ภารกิจ
เริ่มมืด แต่ยัง
แคมปิ้งเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะนอนนอนเฝ้าข้าวนะคะ
ท่าไม่ดีครับ เพราะผมไม่เคยกลับช้าครับ
นี่ นอนเฝ้าข้าวนะจ๊ะทุกคน
จึงได้ระดมคนเข้าป่าไปค้นหา ซึ่งตอนนั้นพ่อกับเพื่อนๆก็กลับมาพอดีจึงได้รวม
นี่กับน้องหมานะจ๊ะ นะคะ camping เฝ้าข้าวของเรานะจ๊ะทุกคน ที่แรกก็ไม่ได้ว่าจะมา camping เฝ้าเขาดอกพอดีมานี่เขามาเกี่ยวก็เลยนอนอีกคืนนะจ๊ะ นี่ลมแรงมากค่ะพี่ๆลมแรงทั้งคืนเลยค่ะดีที่ฝนไม่ตกแล้วก็ของกระจัดกระจายหมดลมแรงมากข้าวของเราส่วนหนึ่งก็จะอยู่โน่นนะคะ ส่วนหนึ่งอยู่โน่นอีกส่วนหนึ่งก็อยู่โน่นนะคะพี่ๆแบบนี้เลยลมแรงมากๆจ้า ดื้อๆดื้อๆไปเลย ตอนนี้ประมาณห้าสิบกว่านะคะพี่ตอนนั้นอีกยี่สิบ วิวดีมากค่ะพี่คราวนี้เขาก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะคะเพราะว่าข้าวมันล้มอยู่ ยังไม่ได้เกี่ยว นี่อันนี้เราก็ตัดเป็นลานไว้จอดนอนนะคะจอดนอนตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นนะคะทุกคนนี่บ้านของเรา บ้านหลังเล็กๆนี่ข้าวของเราอยู่ตรงนี้นะ ทุกคนน้ำยังมีในนาข้าวเลยมันยังน้ำบกน้ำน้ำมันบกอยู่ ลมแรงมากนี่อันนี้เราก็ออกดอกแล้วค่ะ มะม่วงของเรา อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าลมเย็นมาก ลมแรงมากทุกคน นี่เดี๋ยวให้พ่อเอา ฟางไปให้ควายนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวไปขายเด้อ ปู่จอดนอนเฝ้าข้าวจ้า บรรยากาศตอนจะประมาณเจ็ดโมงนะคะพี่ลมพัดแรงมาก คุณปู่อยู่ใต้ต้นจานนะคะพี่พี่ ทางโน้นก็ทางนี้ก็จะเป็นลานต้นจานทางนั้นก็จะเป็นลาน พระขี้เหล็ก อันนี้คือลานต้นมะม่วงเราจะจอดได้ทุกที่เลยนะจ๊ะคุณปลาดาวเรืองก็มี นี่ เฝ้าข้าวนะคะทุกคนไม่ไว้นอนเฝ้าเขาได้นอนให้เฝ้าให้เขาเฝ้าตะเข้า นี่อยู่บ้านเราเองนะจ๊ะลานกว้างใหญ่ไพศาลนะจอดนอนไซส์ก็ได้ จุดไฟเบาๆแต่ว่าถ้าเราไม่อยู่ก็ดับนะคะพี่ๆเพราะว่าลมมันแรงมาก
ก็หน่อย
เออเด่นข้างหน่อยอยู่แถวนี้เด้อค่ะเด้อ
ตอนนี้ก่อยพานลูกพานเลย
ทุกคนเบิงลมพันผูผาผูผาออนนิ่งไหวนะคะทุกคนนี่
บ่ไหวจะได้บนบนเสากัน
เสาจนเอ็นทุกคนเสานี่จนเอ็นแต่ว่าเสานี่เขาองทนอยู่แต่ปากกาขึ้นแห้งอย่างเสานี่หัก ลมมันแรงมากนะคะ นี่บรรยากาศตอนเช้านะจ๊ะทุกคน เราเอาข้าวขึ้นรถเด้อข้าวจะอยู่โน่นแล้วก็อยู่ กับคุณมนอยู่ตรงโน้นนะจ๊ะ นี่สร้างพลอยมันก็จิบกาแฟเบาๆชมบรรยากาศลมกาอาบน้ำมาเนาะ <laughs> ประมาณนี้จ้า ตอนนี้รถขนเราก็มาแล้วค่ะพี่ๆเป็นน้องขาวตอนเดียวของเรานะคะ ตอนนี้กำลังขนข้าวเจ้านะคะเพื่อจะไปโรงสีหรือว่าไปจุดที่เขารับซื้อข้าวนะคะพี่ๆ รวมด้วยช่วยกันจ้า หนูเป็นแผนกยกให้นะคะช่างเขาก็จะเป็นแผนกแบกไปให้พ่อตานะคะทุกคน ไปให้พ่อเฒ่าเพิ่นยกเด้อ นี่ประมาณห้าสิบกว่าสอบนะคะพี่ๆยกไปเรื่อยๆยกวนไปจ้า ไปดูว่าปีนี้เราจะได้ข้าวกี่กิโลนะคะในการขายครั้งนี้ราคากี่บาทนะจ๊ะณวันณปีหกแปดนะคะพี่ๆนี่อ้าว มันหลุดก็มัดใหม่นะคะพี่ๆอ้าวยกไปเรื่อยๆจ้ากับบรรยากาศลมเย็นๆลมวีๆนะจ๊ะพี่ๆ วันนี้ลมแรงมากๆนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาของเรา ยกไม่ได้ก็ยกช่วยกันนะคะพี่อ้าวแบกไปแบกไป ต้องขยันเนี่ยทุกคนจะเอาเขาไปขายนี่ต้องขยันค่ะฝ่าแบกขึ้นรถฝ่าไปขายได้จ้ะเด้อ <laughs> ถ้าอย่างอื่นค่อยกี่ข้านจะได้เงินถ้าต้องฝ่าเด้อ กระสอบนี้ประมาณกระสอบละประมาณสามสิบกิโลนะคะพี่พี่นี่ เป็นกระสอบขนาดใส่หัวอาหารเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามาใส่ข้าวแล้วทุกคน จะได้ยกง่ายต่อการยกนะคะไม่ต้องยกให้เมื่อยเมื่อมันหนักเกินไป เราอาจจะยกไม่ไหวเนาะเราก็เอาเล็กๆไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆจะได้ยกง่ายๆเด้อ ลมแรงจนกล้องสั่นเลยค่ะพี่ๆ <laughs> ลมแรงมาก อ้าวใกล้จะเสร็จแล้วจ้าใกล้จะเสร็จแล้ว ปีนี้เราขายแค่นาที่อยู่นะคะทุกคน อีกนาหนึ่งเราเก็บไว้ไว้กินเด้อ นานี้เราก็ขายนะจ๊ะ ได้เท่าไหร่ก็พอได้ค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวนะคะพี่ๆ เหลืออื่นก็ไว้ร้อยไว้กินเด้อ ผ่านไปผ่านมาก็มีคนถามตลอดนะคะ พี่เออเห็นยังน้อเห็นยังน้อ เอาเขาไปขายบ่เอาไปขายใสกิโลจักบาท อย่างเงี้ยสินะทุกคน <laughs> มาเฝ้ายกเฝ้ายกหนูเคยเฝ้ายกเฝ้าเฮ็ดหน้าที่แน่ เฮ็ดดีในย่ามขายเขาบ่ได้เด้ เอายกยกยก เป็นน้องตอนเดียวคันขาวของเราจ้า รถเรามีทั้งหมดสามคันนะคะพี่ๆ
อะไรก็ว่า ผมไม่เกี่ยวว่า ใหญ่แต่ว่ามันหัก
พอเอาตรงนั้นเสร็จนะคะทุกคนมาเอารถเอ้ยมาเอาข้าวจากน้องโหมดนะคะ ขึ้นรถจ้า จากสี่ประตูแคปของเรานะคะพี่ๆอ้าวขนขึ้นขนขึ้น นะคะตัวนี้เป็นอีกอีกงานหนึ่งข้างๆนะคะ ทุกคนเอาขนออกมาก่อน เอาแบกโยกแบกโยกแบกโยกร่มกระแห้งค่ะ เนี่ยสี่ประตูแคปของเรามีประโยชน์นะทุกคนถึงกระบะจะเล็กๆแต่น้องก็บรรทุกได้ยี่สิบกว่ากระสอบเลยนะคะว่าอันนี้สามเออเป็นรู้ได้สามสิบสอบเลยแหละนาล่าสุดนู้บรรทุกสามสิบกว่าสอบ นี่ ขี่มาหนูกลัวรถหักมากเลย มีประโยชน์มากมายจ้าขับก็เท่ขนก็ได้นะจ๊ะทุกคน ขนข้าวไปขายก็ได้เด้อ ครอบครัวเราก็จะมีแต่อีซูซุนะคะทั้งสามคันนะคะทุกคนใช้ในปัจจุบันนะคะ นี่ขึ้นเต็มรถไปเลยจ้า ปิดดากรถปิดดากรถเดินทางไปขายข้าวกันจ้ะพี่ๆหนูนั่งหน้ากับพ่อนะจ๊ะ
เจอ
สองข้างทางเขาก็แบบเออนะเขาก็เริ่มเกี่ยวโคงเกี่ยวข้าวนะคะพี่ๆนี่เข้ามาในเมืองนะคะอำเภอพยุ
สิบสาม
นะคะ
พอดีเหรอ
ถึงจุดที่รับซื้อแล้ว
สิบสามบาท นี่ทุกคนมาขายข้าวนะจ๊ะ
เอาเงินได้บ่
ตอนนี้กำลังจะเอาข้าวขึ้นตาชั่งนะคะพี่ๆ
ดูนะแช่
เราจะได้กี่กิโลกันเนาะวันนี้เนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
ทั้งหมดสี่ตันสองนะคะรวมรถแล้วนะคะตอนนี้เอาข้าวลงนะคะพี่ๆเฉลี่ยทั้งหมดนี่ปีนี้เราได้อยู่สองตันกว่าๆนะคะได้เงินสองหมื่นกว่าบาทนะคะพี่ๆคุ้มค่าปุ๋ยค่ารถปะเนาะสู้ต่อไปนะคะชีวิตชาวนาอย่างน้อยก็มีนาให้ทำมีข้าวให้กินติดหนี้เยอะไม่เป็นไร
พอละ
ไปแล้วค่ะพี่ๆไปแล้วเด้อ
เอาของกันเที่ยงคือคือซื้อใช่ไหมยัง
ภารกิจของเราจบแล้วจ้า